สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูเอฟเฟกต์3สกินใหม่นะคะ บอกเลยว่าตอนเราเห็นครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าว้าวมากแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคากันด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาบอกวันที่เข้าไทยราคาอะไรต่างๆนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆนะคะ ทุกคนจะมีอยู่ 3 สกินนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลย
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม ROV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา ROV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ สกินที่1นะคะก็จะเป็นสกินของตัว Bolt Baron นะคะ ซึ่งคอลเลกชันรอบนี้เนี่ยจะเป็นสกินที่เขา collab กับ HOK นะคะ ราคาเต็มจะอยู่ที่ 1,200 คูปองนะคะ แต่ เซิร์ฟไทยนะคะ ถ้าเราซื้อพร้อมกับบัตรส่วนลดเนี่ยจะเหลือประมาณ 790 คูปองนะคะ ทุกคน เอฟเฟกต์สวยมาก สวย คือสวยจริงๆ ถ้าใครพลาดรอบนี้นะคะ ก็คือพลาดแล้วก็คือพลาดเลยนะทุกคน เพราะอะไร เพราะ ถ้ามารอบหน้ามันจะแพงนั่นเองทุกคนแล้วก็เข้าไทยนะคะ ประมาณต้นเดือนกุมภานะ น่าจะสักประมาณวันที่ 3 4 5 ประมาณนี้นะคะ ตรงทางที่ตัวเกมเขากำหนดมา คือเป็นสกินอีกหนึ่งสกินนะที่ยอมรับเลยนะคะว่าสวยมากสำหรับ Bolt Baron นะคะ ซึ่งก็ว่าแล้วทำไมเขา buff มาขายสกินหรือเปล่า มีท่าตายแบบนี้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สกินนี้มีเอฟเฟกต์วงเอฟเฟกต์วาร์ปนะคะ เอ้ย คือแบบ อุ้ย ดูท่าวิ่งในเกม มีสกินปุ่มด้วยนะคะ ก็ถัดมานะคะ จะเป็นสกินของตัว Billow ฮีโร่ใหม่นะคะ Billow ออกสีแดงๆอย่างนี้ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ ซึ่งเซต3สกินนี้นะคะ ก็จะมีสกินปุ่มขายเหมือนกับยีน่ารอบที่แล้วเลยนะคะ 790 คูปองที่เขาให้ซื้อแพ็คนะ แล้วก็ Billow นะคะ เหมือนจะเข้าไทยเนี่ยวันที่ วันที่ 30 นี้นะคะทุกคนก็อีก 17 ชั่วโมง เราเพิ่งเข้าไปดูในตัวเกมมาเมื่อกี้นะคะ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่วันที่ 31 สกินอาจจะวันที่ 30 สกินอาจจะเข้าแล้วก็ได้นะคะสำหรับตัว Billow ก็สวยนะ ก็แบบ ก็โอเค สีแดงๆ มันจะออกแนวคล้ายๆพวกบิจานไวโออะไรเงี้ยเหมือนรอบที่แล้วนะคะ แต่รอบนี้สวยมาก มีเอฟเฟกต์ปุ่มด้วย เอฟเฟกต์ปุ่มก็ไม่แพงนะทุกคน รอบที่แล้วก็ซื้อตัวยีน่าไปที่มันเป็นเซตเดียวกันก็ประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณเกือบ800 คูปองอะคือคุ้มนะ เฮ้ย คือสวยนะ แล้วก็เซตสกินตรุษจีนนะคะทุกคน ก็เหมือนแบบ มีแค่สกินคาเปนี่สกินเดียวที่ราคาแรงนะคะ เอ้ย มีท่าบินท่าอะไรด้วย อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ปุ่ม เอฟเฟกต์ปุ่มก็สวยนะคะ สกินนี้นะคะ เป็นสกินตัว Veera นะคะ Veera เน้นย้ำอีกที คือทวงเทพมาก ทวยเทพ ทวงเทพ อันนี้ก็ collab กับ HOK เหมือนกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งสกินที่ถ้ามาเนี่ยเราน่าจะทุบนะคะทุกคน ทุบไปเลย มีกรอบรูปดูโห แค่เอฟเฟกต์วาร์ปก็แบบกินขาดแล้วอะ คือจริงๆอะสกินมัน สวยเลยนะ ขายแบบ 2-3 พันก็ขายได้นะคะ แต่เอ้ย อันนี้เขาลดราคาไง เอ้ย สวยนะ ว่าไม่ได้ ไม่เคยเห็น Veera แบบว่าขนาดนี้อะ เอฟเฟกต์ดูอลังนะคะ ก็ไม่รู้ว่าอันนี้ก็คือ drop มาจาก HOK แล้วนะ มีท่าตายหวานๆแบบนี้ด้วยนะคะ ราคาก็ 790 คูปองเหมือนกันนะคะ แต่ราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 นะ แล้วก็เอฟเฟกต์ปุ่มอะไรอีกนิดหน่อยนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ต้นฉบับไว้ให้ได้ดูกันนะคะ